ห้าเก้าแปด มาสามสำนักแล้วค่ะน้องปออ๋อใช่ไหมปอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันปอปอยังไม่รู้เลยนะว่าเลขมาอะไรตอนนี้เพราะว่ามันมันกี่มันกี่อันนั้นเองมันกี่วันเองแต่ว่าทำไมปอเลือกปล่อยปอปล่อยก่อนตลอดนะปอจะปล่อยแบบนี้แหละตลอดทุกงวดให้ไปหาซื้อไว้เลยถูกไม่ถูกไปหาซื้อไว้ก่อน อืมไปหาซื้อไว้ก่อนดีที่สุดถ้ามันตรงกับเลขดังเลขอั้นเนี่ยจบเลยนะไม่ได้ซื้อเลยนะไม่ต้องรอปอบอกแล้วว่าไม่ต้องรอถ้ามันเข้ามันก็จะเข้าแบบป้วงป้าง อืมถ้ามันไม่เข้ามันก็ไม่เข้าปอบอกทุกคนก่อนอย่าไปรอแต่ว่าอย่าไปรอเราได้เลขอะไรมาเราซื้อเลยไม่ต้องไม่ต้องเป็นเลขปอก็ได้ อืม หกสี่หกห้าเนี่ยไม่คิดว่าจะมานะแต่คิดว่าจะแต่คิดว่า จะมาไหมทุกคนคิดว่าจะมาไหมสามตัวงวดนี้นะ ปออยากจะปล่อยก่อนอยู่ ชอบเก้าสี่มีสิทธิ์ไหมคะเก้าสี่มันเป็นเลขออกยาก เก้าสี่แปดสี่มันเป็นเลขออกยากจ้ะ เออ ตอนแรกปอคิดว่าแปดสองอ่ะมันจะยากใช่ไหมแต่มันออกไปแล้วแหละงวดงวดงวดที่เราถูกอ่ะ อืม ตอนนี้เก้าแปดกับหกสี่จ่ายครึ่งเดียวอืมปอปล่อยไปก่อนเลยปอปล่อยไปก่อนเลยก่อนอั้นปอบอกว่าก่อนอั้น อืมเออเลขตัวนี้เนี่ยใครเร็วใครได้ปอบอกเลย อืมแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขเก้าแปดให้ปอหน่อยงวดนี้ของปอเด่นที่เก้านะทุกคน เลขงวดนี้ของปอเด่นที่เก้าเด้อ แคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขเก้าแปดให้ปอหน่อย อย่าลืมจิ้มลิงก์ให้ปอด้วยนะแม่